มาแล้วครับผมตัวนี้วินวอล์กได้ครับ เอาละ
เอาแล้ว
มาถึงก็เอาเลยอ่ะ
เอาละครับ มาถึงก็วินวอล์กเลย แต่เขาจะเห็นเราแบบลางๆนะครับเขาก็จะไม่ได้แบบไม่เห็นเลยอะไรอย่างนี้
มันจะเห็นทีก็อยู่จนจะจูบหน้ากันอยู่แล้วอ่ะ
ใครวะเนี่ยคุณตี้เหรอ
ตั้งนานเลย
เออ
คุณทำอะไรทำเลยผมอยู่ประตูรอออก <laughs> ตัวนี้ผมกลัวไม่ไหวว่ะพูดจริงๆ
เด็กแรปอยู่ไหน
เฮ้ยผมเจอเขาแล้วว่ะ
กูเอาเด็กแรปก่อน
ผมเจอจ่าแล้วว่ะ
เจอใครเจอช่างแม่งกูจะเอาเด็กแรปก่อน ใช่แมปนี้นี่แม่ง หัวเราะหัวเราะ หัวเราะนี่มึงอยู่แถวนี้ หัวเราะนี่มึงอยู่แถวนี้ชัวร์ หัวเราะเนี่ยมึงอยู่แถวนี้แน่นอน
ไป อยู่ไม่ได้แล้ว
บอกเลยแจ็คพอตอ่ะบอกเลย capture ไปแล้วด้วย
แจ็คพอตนี่อยู่3เลยนะ
ฮะไม่ใช่เหรอ
ใช่ดิ
ผม capture อะไรเงาเงาอะไรไปไม่รู้เมื่อกี้
อะไรไม่ลงลางอะ
ดีไม่กด F12 ทัน
เราอย่า ให้มันปั่นประสาทเราได้ครับคุณผู้ชม
เราไม่ได้ปั่นประสาทนะฮะโชว์ศักยภาพของคุณสตีฟ
ผมได้ยินเสียง ผมได้ยินเสียง
เอา
เอา รู้เรื่อง
ใครวะ ใครวะ
ใครวะ ใครวะ
อะไรวะ
เออใครทำวะ
แกแม่เลยแม่
แอมชัวร์เลย
แต่
capture ที capture ที
เออ
เฮ้ย
capture ที
อยู่ไหนกันวะ
กับเจ้าดีกับเจ้าดี
capture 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 แล้ว capture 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 capture
กับเจ้าดีโอ้ตัวลัก
ยิ้มหน่อยสิยิ้มหน่อยส
นี่ได้ยินเสียงไหมดังกรี๊ด
ิ
หาก่อน หาก่อน
เออ
แม่งกดระฆังติ๊งนองติ๊งนองเลยนะ
ดูระฆังอยู่แล้วเออ
แม่งเดินไปเจอจ่าแม่งกำลังเลือกเสื้อผ้าอยู่หน้าตู้เลย
เลือกเสื้อผ้า ประตูห้องเช่า
อย่างยืนช้อปปิ้ง
กำลังแต่งตัวเลย
มีรองเท้าสองคู่เคียงกัน
เฮ้ยอ้าวอ้าวอีกแล้วสิอีรอบเดิม
คู่หนึ่งนั้นเป็นรองเท้าเธอพี่จำได้ดี
ไอ้เหี้ยใครพามาโอ้
อีกคู่หนึ่ง ไอ้เหี้ยแฝดสาม ไม่เคยเห็นเลยก่อนนี้
เรียบร้อย ไซโจเดกิไปก่อนแล้ว
กูใส่เกียร์หมาแล้ว
ไปเลย
ไม่เคยเห็นเลยก่อนดี
ไงเป็นไงเชื่อยังแจ็คพอตอ่ะผมบอกเลยแจ็คพอตอ่ะ
เจอคนนึงเจอหมดอ่ะ
ทำอะไรทำเลยอ่ะ ไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้ว
เด็กแรป
ไปช่วยเพื่อนไปช่วยเพื่อน
เด็กแรป
เราต้องกลับไปช่วยเพื่อนเอา
อ้าว
โอ้ยอยู่คนละโยชน์เลย
มาดิ เด็กแรป เด็กแรปรออยู่ตรงนี้ก่อนนะ รออยู่ตรงนี้ก่อน มาเด็กแรปต้องรอตรงนี้ก่อน
โอ้ยอย่าทำอย่าทำผม
ตายซะมึงเนี่ย
ไว้
เฮ้ยคุณเขาบอกห้ามเฝ้าไม่เหรอคุณจะเฝ้าทำไมอ่ะ
ฮะ กูไม่ได้เฝ้ากูตี 2-3 ทีกูจะไปแล้ว
คุณขี้โกง
คุณจะบ้าเหรอ โคตรขี้โกงเลย
ฮะ แฝดแฝด ไอ้แฝด
เร็ว
จะวิ่งไปไหน
อยู่หลังใครว่าใครที่อยู่วิ่งไปก่อน
ฮะ
เอา
เบสใช่ไหม
เร็ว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 เอาไปช่วยเร็วช่วยเพื่อนเร็ว
เอาคุณตี้ทำไมคุณตี้ปล่อยตายอ่ะ
ช่วยเพื่อน อ้าวก็ปล่อยมา
ไม่ได้ปล่อยเลือดหมดคุณตีมันตีผมตั้ง2-3 ที
ไม่ได้มันตีไม่เข้า
ฮะ ฮะ
ไม่เข้ากับผีเลือดผมว่า
ฮะ จะไปไหน
มันตีไม่เข้า
โอ้โห ผมกดสเปคปลาดึงมือหงิกแล้วเนี่ยคุณ
อ้าวหลุดหลุด หลุด
โอ้ไปช่วยคุณตี้ทีเดียวเลยแย่
วิ่ง วิ่งไปวิ่งไปวิ่งไป
เจสันตัวนี้มันวิ่งไวสุดแล้วผมว่า
ไม่เกี่ยวเขาวิ่งไวตัว
มึงมาตายที่เดียวกันเลยมา มึงสองคนเนี่ยมึงตายที่เดียวกันเลย
มันห้อยที่เดิมไม่ได้เว้ยจ่า
ใช่เหรอ
ใช่ต้องไปหาที่ห้อยที่อื่น
อ๋อมันห้อยที่เดิมไม่ได้โอเค มันก็อยู่ใกล้ๆตรงเนี้ยนะจริงๆแล้วอ่ะ เนี่ย ห้อยแม่งตรงเนี้ย
<laughs>
<laughs> นี่มึงโดนกูเตีย
แล้วคุณตีมันชอบตีทิ้งอ่ะ
แอม
หลุดเว้ย
เอาหลุด หลุด
คุณพูดแล้วเขารู้เลย
หลุดเหรอหลุดเหรอ
คุณแซมไปทำอะไรทำเถอะ
หลุดเหรอ
คุณแซมไปหาอะไรทำเถอะ
หลุดเหรอ มานี่
โดนห้อยรอบสองแล้วอ่ะ
โดนห้อยรอบสองเนี่ยแห้งแล้ว
โดนให้ ตายแล้วอ่ะ
ไม่แห้งเบนหลุดไปเกี้ย
ลาก่อนตีอีกทีเนี่ยแห้ง
เบนหลุด อีเบนหลุดไง
ปล่อย ผมหาแซม มันต้องรอช่วยเพื่อนแน่นอนแถวเนี้ย
โอ้ย ตายแล้ว ไอ้สัส
เออผมรออยู่
เฮ้ยหรือว่ามันอยู่ที่เครื่อง
แซมคนดีๆดิ
ผมรออยู่อ่ะ
รออยู่อะไรกูรู้มึงไม่รักเพื่อนขนาดนั้น อ้าวเห็นแล้ว หลุดแล้ววะ
เบสมานี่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 
แม่งวิ่งคนละโยชน์กันเลยเว้ย
เบสอยู่ไหน
พวกคุณเนาะผมพวกคุณนี่ไปเถอะ
เบสนี่มันเจ็บถ้าอยู่ใกล้ๆมันต้องมีเสียง อ้าว
โอ้ย
อ้าวหักคอกันเอง กูไล่ตัวเจ็บดีกว่า นี่นะ
ไอ้
แซม อะไรวะ
ขอโทษ
ตัดคอกันเอง
แม่ มันไม่มันตื่นเต้นไปหน่อยเมื่อกี้เนี่ย
ปล่อยรอดเถอะอย่าฆ่ากันเลย
นี่นะฮะเรียบร้อย
โอ้ถ้าแซมเงียบๆนะเว้ยโอ้โห
นี่เฟลพวกคุณแซมมาสองรอบแล้วเนี่ยผม เมื่อกี้ใครเขาวิ่งไปหา
อย่างน้อยผมก็ช่วยชีวิตเพื่อนได้วะ
คุณช่วยผมไม่ได้
ผมปล่อยคุณตายเลยคนนั้นแหละ
คุณช่วยผมไม่ทัน
ผมไม่ช่วยคุณเลย
เหลือแซมคนเดียว มันต้องวินวอล์กให้เป็นประโยชน์
โอ้เจอตัวนี้ผมรับไม่ได้วะ
ไอ้ตรงนี้ซ่อม
คุณวินวอล์กแต่ผมมีเสียงเพลงเว้ยจ้า
เสียงเพลงอะไรวะ
คุณมาใกล้ผมเสียงเพลงมันจะดังเว้ย
เออนั่นดิ เฮ้ย เห็นอะไรแว๊บแว๊บ แว๊บแว๊บเมื่อกี้วิบวับวิบวับเลยอะ
แต่คุณตีก็ใช้เนี่ยจิตวิทยาเนี่ย
<laughs>
แหม
อะไรฮะ อยู่ไหนวะ อ่ะกูปล่อยมึงซ่อมเครื่องไปอ่ะกูรอเครื่องระเบิดตรงไหนกูวิ่งไปตรงนั้นอ่ะ นั่นไง
พูดไม่ทันขาดคำ
แซมอ่อนดอยมาก
อย่าพูดไม่ทันขาดคำ
ไหนคุณแซมคุณแซมบอกคุณแซมสุดเยอะแล้วไง
ผมมันเป็นแผนเว้ยคุณตี้มันเป็นแผนเว้ย แผนที่จะให้เขาไปตรงนั้นน่ะแล้วผมจะไปซ่อมเครื่องอื่น
แม่งแค่แตกก็ระเบิดละ เอ้ย กล่อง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 
คุณเงียบๆสิ
หาก่อน
เอ้ยนี่คุณตีก็ผ่านแล้วว่ะ
กูไม่ได้ผ่านหรอกมึงไม่ได้อยู่แถวนี้
กูได้ไฟฉาย
แล้ว wind walk มันทำอะไรได้วะเนี่ยเหมือนจะไม่ค่อยมีประโยชน์เท่าไหร่
ทำอะไรไม่ได้ ทำอะไรไม่ได้นอกจากหายตัว
ทำอะไรไม่ได้พอเป็นวอล์ก
มันแค่วิงวอล์กแล้วคือ
ทุบไม่ได้ด้วย
ผมว่า wind walk นี่แม่งไม่มีประโยชน์เลยวะ
มันใช้แค่นี้เตะ
wind walk ยังไงคนก็เห็นอยู่ดีอ่ะ
ทุบตัวเลื่อยไม่ได้ใช่ไหม ทุบตัวเลื่อยไม่ได้ใช่ไหม
ใช่
วิ่งปื๊ดวิ่งปื๊ด
วิ่งปื๊ดเลย ไหนไหน
เอาแล้ว
เอาละ อยู่ไหนวะหาไม่เจอหาไม่เจอ
เฮ้ยไป
ไปฉายไปฉายไอ้
กูก้มหน้ากูก้มหน้าวิ่ง ไฟฉายกูก้มหน้าวิ่ง
ตอนกี้คุณโดนแฟดปะ
ไม่โดนอะส่องไม่โดน
ไอ้เหี้ย
วิ่งยังไง
แม่งเอ้ยวิ่งไปข้างหลังเขาเฉยเลย
วิ่งไปจูบตูดที่ทำไม
อ้าวเรียบร้อย จะทำอะไรเหรอจ๊ะ ฮะน้อง
อยู่ใกล้ๆตรงนี้ด้วยสาว
อ่า จบแล้วมันจบแล้ว นี่เขย่าระฆังให้ฟังเพราะไหมเสียงแห่งความตาย ระฆังมันเพราะไหมฮะ พูดมาดิ มึงแฝดสามแล้วมึงอะฮะ แฝดสามไง มึงมานี่เลยมานี่ มานี่ มานี่เลย มานี่ แฝดสามแล้วมึงอะฮะ
ใกล้ๆไม่เอาเว้ย
ใกล้ๆแมวไกลดีกว่า
อาดินอาดินเด่น อ้าวดิ้น
เออ
หัวเราะแบบตัวร้าย
โดนแดกกันแล้ว
อย่า อย่า อย่าชิกิดาวโลชิกิดาวโล
โอ
แปด้สามนะ
Yeah.
Lights are wet and there's sweat on your embrace. There's one other thing I dare. Lights are out and there's time to your.